สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจในธรรมะ และการปฏิบัติธรรม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังวนเวียนอยู่เกี่ยวกับ วิธีการเดินจงกรม ตามแนวหลวงพ่อเทียนประยุกต์นะครับ ซึ่งผม ได้ปฏิบัติด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เข้าถึงจิตเดิมแท้ ในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงวิธีการเดินจงกรม โดยเอาชนะความง่วงนะครับ ความง่วงนั้น เป็นศัตรูตัวใหญ่นะครับ สำหรับผู้ที่เดินจงกรมในสายหลวงพ่อเทียน เพราะว่า เมื่อเราเข้าทางเดินจงกรม ไม่นานนะครับ ส่วนใหญ่ หลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเที่ยงนะครับ เรามัก จะเผชิญ กับ ความง่วงนะครับ ซึ่ง ในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยเวลาเราอยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานนะครับ เราอาจจะไม่ได้มีความง่วงเหงาหาวนอนเลยนะครับ แต่มันก็น่าแปลกใจที่เวลาเราไปวัดนะครับเข้าคอร์สแล้ว หลังอาหารเช้าหรืออาหารเที่ยงนะครับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับและตัวผมเองก็มักจะเผชิญกับความง่วงนะครับ ซึ่ง มันเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงเลยเพราะเรารู้สึกว่า มันช่างแสนสุดทรมานนะครับกว่าที่ จะเอาชนะหรือผ่านพ้นความง่วงในแต่ละครั้งไปได้นะครับ หลายๆครั้ง เมื่อผมปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อเทียนใหม่ๆนะครับ เวลาผมเดินจงกรมแล้วมีความง่วงขึ้นมานะครับ ผมก็จะเผชิญ หน้ากับความง่วงด้วยวิธีการ ง่ายๆนะครับคือใช้ความตั้งใจและใช้ความอดทนนะครับ ก็ยังเดินจงกรมด้วยความรู้สึกตัวนะครับ แล้วก็ ใช้คำบริกรรมไปนะครับ ถึงแม้ว่า ร่างกายเราจะง่วงแสนง่วงนะครับอ่อนเปลี้ยเพลียแรงในตาเราจะปิดนะครับหรือสลึมสลือ เราก็จะอดทน เดินอยู่ในทางจงกรมนะครับ จนกระทั่งบางครั้งเนี่ย หัวก็ส่ายนะครับหลังก็งอเดินโยกเยกไปมาด้วยความง่วงนะครับ แล้วมันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่า พอเดินเดินไปด้วยความง่วงเต็มที่นะครับ หลับตาบ้างลืมตาบ้างสลึมสลือบ้างนะครับ เรียกว่าเหมือนกับคนเดินไป กึ่งตื่นกึ่งหลับนะครับ แล้วมันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่าเราสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ บางครั้งความง่วงมันก็อันตรธานหายไปนะครับ แต่หลายครั้งเนี่ยความง่วงมันก็ยังคงอยู่กับเรานะครับ เราก็ จะต้องอดทนกับมันอีกนะครับ ด้วยการเดินแบบว่าฝืนใจเดินนะครับ แล้วก็งัวเงียไปนะครับ หลังๆนี้ ผมมาพบวิธีการเอาชนะความง่วงแบบ ง่ายๆนะครับ เรียกว่าเป็นวิธีการพื้นๆ ซึ่งผมก็ทดลองใช้ด้วยตัวเองนะครับ คือไม่ได้ไปฟังใครมาหรอก แต่ว่านึกขึ้นได้ในทางในทางเดินจงกรมนั้นแหละครับ ที่วัด รู้สึกจะเป็นวัดป่าโสมพนัสนะครับ ที่อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งมีหลวงตาสุริยานะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาส มีอยู่ครั้งหนึ่ง คือหลายครั้งนะครับ แรกๆที่ผมไปเนี่ย ผมก็เดินแบบว่าหัวซุกหัวซุนนะครับ บางครั้งก็ หัวเกือบไป ชนกับต้นไม้นะครับ ที่อยู่ข้างทางเดินจงกรมนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยผมก็มา คิดใหม่นะครับ คือ มันมีภาพผุดขึ้นมาในใจของตัวเองว่าเอ๊ะ ทำไมเรา ไม่ลอง ลองเดินไวๆดูนะครับ ก็เริ่มเดินไวๆนะครับ กระแทกเท้าแรงๆนะครับ ให้รู้สึกตัว รู้สึกตัว แล้วก็เดินไวๆนะครับ ปรากฏว่าแรกๆก็ได้ผลดีนะครับ แต่พอนานไปเข้านะครับ มันก็เข้าอีหลอบเดิมนะครับ คือความง่วงเนี่ยมันยังก่อกินร่างกายและกินใจของเราอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็เลยใช้วิธีใหม่นะครับ เปลี่ยนวิธี ง่ายๆครับ ด้วยการพอ มีความง่วงเกิดขึ้นมา ผมก็ใช้ใช้วิธีการ วิ่งเหยาะๆนะครับ เหมือนเราเดินจงกรมไวๆหน่อยนะครับ เรียกว่าวิ่งเหยาะๆจะดีกว่าในทางเดินจงกรมนั้นนะครับ โดยการวิ่งเหยาะๆนี้ เราก็วิ่งไปด้วยให้มีความรู้สึกตัวที่เท้าสัมผัสพื้นไปด้วยครับ ในแต่ละ ครั้งนะครับ โดยอาจจะใช้คำบริกรรมก็ได้นะครับ รู้นะครับ ลงเท้าหนึ่ง สึกลงเท้าหนึ่งตัว ลงอีกเท้าหนึ่งครับ รู้สึกตัวแล้วก็วิ่งเหยาะๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ คือ วิ่งให้ คำบริกรรมเนี่ยมัน มันตรงกันนะครับอย่าไปพูดคำบริกรรมโดยวิ่งไปไม่ตรงกันนะครับ ให้คำบริกรรมที่เราภาวนาในใจนี่นะครับให้มันตรงกับเท้าที่เราเหยียบพื้นดินและรู้สึกตัวนะครับ คือเวลาง่วงเนี่ยผมจะทำเช่นนี้นะครับ ประมาณ ห้าหก รอบก่อนนะครับคือวิ่งไปกลับในทางเดินจงกรมเนี่ยคิดเป็นหนึ่งรอบนะครับเราก็ทำประมาณ ห้าหก รอบก่อน ถ้า ห้าหก รอบแล้วเราก็ลองกลับมาเดินดูธรรมดานะครับก้าวธรรมดาดูแล้วก็สังเกตร่างกายตัวเองนะครับ ว่าเราหายง่วงดีหรือยังนะครับ ถ้าหายง่วงแล้ว ผมก็จะเดินปกตินะครับด้วยการใช้คำบริกรรมแบบที่ ผมเล่าให้มานะครับ เล่ามาในเรื่องในคลิปเกี่ยวกับการเดินจงกรมนะครับ ถ้าหากยังไม่หายง่วงนะครับ ผมก็จะวิ่งเหยาะๆใหม่นะฮะเริ่มวิ่งเหยาะๆใหม่ทีนี้จากห้ารอบนะครับเป็นวิ่งเหยาะๆสิบรอบด้วยกันนะครับ ก็จะวิ่ง ไปกลับไปกลับนะครับ ไม่ไหวเท่าไหร่นะครับแล้วก็พร้อมกับใช้คำบริกรรมไปนะครับอาจจะเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นคำพูดใดๆก็ได้นะครับ ให้ลงพอดีกับเท้านะครับคำบริกรรม ถ้าสิบ ครั้งแล้วนะครับสิบรอบแล้วเราก็มาเดินนะครับเดินตามปกตินะครับแล้วก็สำรวจดูใหม่นะครับสักห้านาที สิบนาทีว่าเราหายง่วงหรือยังนะครับ ทีนี้ถ้าครั้งที่สองเนี่ยยังไม่หายง่วงอีกนะครับ ก็จะมีการวิ่งเหยาะๆจงกรมเป็นครั้งที่สามนะครับทีนี้ก็สิบรอบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้คำบริกรรมเช่นเดิมนะครับ ทำทำเช่นนี้ไปนะครับ บางครั้งเนี่ย วิ่งเหยาะๆสักครั้งสองครั้งนะครับห้ารอบ ครั้งที่สองสิบรอบมันก็หายง่วงแล้วครับใหม่ๆนะครับพอตอนหลังเนี่ยเราอาจจะวิ่งเหยาะๆหลายรอบหน่อยนะครับ รอบแรกห้ารอบสิบรอบต่อไปอีกสิบรอบนะครับหรืออีกสิบรอบนะครับ มันก็จะหายง่วงนะครับ ปรากฏว่าไม่เกินสี่สิบห้าสิบรอบนี่นะครับ ไอ้ความง่วงเนี่ยมันก็จะวิ่งหนีเราไปเลยนะครับทำให้เราสดชื่นแล้วก็ มี กระจิตกระใจนะครับมีแรงสมองปลอดโปร่งนะครับ ที่จะเดินจงกรมต่อไปนะครับด้วย ตามปกตินะครับโดยไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะครับ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมใช้มาเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ แล้วก็ ก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแล้วครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเดินจงกรมปกตินะครับเวลาง่วงอะไรเขาก็จะเดินแบบนั้นแหละครับ มีเท่าที่ผมสังเกตดูรอบๆทางเดินจงกรมคงจะมีแต่ผมเท่านั้นแหละครับที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็ปรากฏว่าได้ผลดีนะครับ หลังๆนี่ สบายมากเลยครับเวลาเจอความง่วงผมก็ไม่กลัวแล้วนะครับ ทำให้เราผ่านพ้นความง่วงไปได้นะครับ พอเดินปกตินะครับเราก็จะใช้คำบริกรรมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะตัดความคิดตัดอารมณ์ความรู้สึกไปเรื่อยๆให้มันสั้นลงจนกระทั่งเกิดความว่างและเกิดสมาธินะครับ ก็เป็นเช่นนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับหรือจะเป็นประยุกต์ทำด้วยวิธีอื่นก็ได้นะครับแต่หาวิธีการมาเพื่อที่จะก้าวข้ามความง่วงในการเดินจงกรม ในสายหลวงพ่อเทียนไปให้ได้นะครับ เพราะว่า ความง่วงนี้มันเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้านะครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญทีเดียวนะครับ สำหรับ นักปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อเทียนนะครับ ผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครจะรู้สึกว่า เดินจงกรมทีไรนะครับก็รู้สึกง่วงและเอาชนะมันไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับไปล้างหน้าก็แล้วนะครับ ไปเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็แล้วนะครับหรือว่า ไปเดินพักผ่อนหย่อนใจสักห้านาทีสิบนาทีแล้วกลับมาทางจงกรมก็แล้วนะครับมันก็ยังไม่หายอยู่ดีนะครับถึงแม้เราจะไปนอนนะครับมันก็ไม่หายแล้วครับ เนี่ยแหละครับลองใช้วิธีการของผมดูนะครับ คือการวิ่งเหยาะๆในทางเดินจงกรมนะครับวิธีนี้อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ ถ้ายังแก้ปัญหาไม่ได้เพื่อนๆก็ลองประยุกต์ใช้วิธีอื่นดูนะครับผมว่าวิธีการประยุกต์เนี่ยมีมากมายนะครับแต่ละคนอาจจะนึกขึ้นได้นะครับแล้วก็แตกต่างจากผมรวมทั้งใช้ได้ผลดีก็ได้นะครับเพราะว่าวิธีการปฏิบัติธรรมนะครับ มันไม่มีใคร คิดค้นมาวิธีเดียวแล้วคนอื่นปฏิบัติได้ดีผลเลิศไปหมดหรอกครับ คนอื่นเนี่ยก็สามารถคิดค้นวิธีการและกุศโลบายในการปฏิบัติธรรมให้ได้ผลดีเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวิธีการเอาชนะความง่วง บนทางเดินจงกรมนะครับ ในการเดินจงกรมแนวหลวงพ่อเทียนนะครับหรือแนวความรู้สึกตัวแนวการเคลื่อนไหวนะครับ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็คงจะยุติเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็อาจจะลองเอาไปใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญธรรมนะครับ ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ